ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยนะครับเราดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมเที่ยงนี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงนี้ สรุปรายชื่อ สามสิบสาม แข้งชุดแรกของอาจารย์นิชิโนะประกาศเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อย โดยนี้ทางอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่นะฮะประกาศเรียกขุนพลช้างศึกเข้าฝึกซ้อมตามโปรแกรม FIFA Day ในช่วงแรกระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สอง ตุลาคมนี้เตรียมความพร้อมสำหรับ สอง รายการใหญ่ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย กลุ่ม จี เป้าหมายเข้าสู่รอบ สอง ทีมสุดท้ายศึก เอ เอฟ เอฟ สกีคัพทวงคืนแชมป์จากเวียดนาม ซึ่งรายชื่อผู้เล่นกลุ่มแรก สามสิบสาม รายชื่อติดทัพช้างศึกชุดใหญ่ประกอบไปด้วยเมืองทองยูไนเต็ดมีทั้งหมด สิบเอ็ด คนก็ได้แก่สลึงคารพรหมสุภะ มาโก้บารินี ชาติชายแสงดาว สุพรปีนะกาตาโพ สรวิทย์พานทอง ฉัตรมงคลทองคีรี พัชรพลอินชนี วิรเทพป้อมพันธ์ พิชาอุทรา ปรเมศอาจวิไล กรวิทย์ทัศา ส่วนทางสิงห์เชียงรายเจ็ดนั้นก็มีอยู่ แปด คนนะฮะ ก็ได้แก่ พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล เอกนิษฐ์ปัญญา โชติพัฒน์พุ่มแก้ว สุริยาสิงห์มุ้ย ชินภัทรลีอ้อ สราวุธอินแป้น สรานนท์อนุอิน และก็อภิรักษ์วรวงศ์ครับ ส่วนชลบุรี เอฟ ซี ก็มี สี่ คนนะฮะ ก็ได้แก่ พานุพงศ์พลซา วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ กฤษดากาแมน และก็ชานรงค์พรหมศรีแก้วครับ ส่วนทางฝั่งโปลิศเทโร เอฟ ซี ก็มี สาม คนก็ได้แก่ ปฐมพล เจริญรัตนพิลม กนกพล ปุบผาคม และก็อาทิตย์บุญจินดานะฮะ ส่วนสุโขทัย เอฟ ซี ก็มี สี่ คนได้แก่ ณัฐวุฒิ เจริญบุตร นุกูลกิจ ครุฑใหญ่ พีรพงษ์เรือนนิน และก็คับฟ้าบุญมาตุ่นนะฮะ ส่วนทางฝั่งตราด เอฟ ซี นั้นก็มีติดมาแค่หนึ่งคนคือสิทธิโชคพาโสนั่นเอง ส่วนทางฝั่งเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็มีอยู่ สอง คนก็ได้แก่กรพัฒน์นาลีจันทร์ และก็อภิสิทธิ์โสรดานะฮะ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึง สามสิบสาม แข้งของชุดแรกของอาจารย์นิชิโนะนะฮะ ประกาศเรียกติดทีมชุดใหญ่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะคัดให้เหลือประมาณ ยี่สิบสอง คน หรือว่า ยี่สิบสาม คนนั้นก็แล้วแต่อาจารย์นิชิโนะจะเลือกไว้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ งานนี้เชียร์ไทย เชียร์ไม่เลิก เชียร์นิชิโนะ เชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มุมมองสื่อญี่ปุ่นเช็คผลคะแนนแข้งไทยในศึกเจลีก โดยนี้เว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Soccer Digest Web นะฮะ ให้คะแนนของผู้เล่นไทยในศึกเจลีกนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยนักเตะไทยนั้นได้รับโอกาสลงสนาม สอง คน แถมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งคู่นะฮะ โดยกันนี้เจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทย เป็นตัวจริงให้กับทางชิมิสุเอสเพาบุกไปเยือนก่อนจะพ่ายนาโกย่าแกมปัสเอสไป สามต่อศูนย์ โดยลงเล่นทั้งหมด หกสิบ นาทีได้ ห้า คะแนน พร้อมคำอธิบายมาว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขาแต่เพียงผู้เดียว เขาต้องการสร้างเกมในแดนหน้า และเขายังต้องการสร้างความสัมพันธ์กับแนวรุกทั้งสองอีกให้มากขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนั้นแบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่เกมนี้ถูกดันขึ้นมาเล่นในแดนกลาง ก่อนจะช่วยทีมบุกไปอัดคาชิวะเรโซไป สามต่อหนึ่ง ได้ หก คะแนนพร้อมคำอธิบายมาว่าเล่นได้ดีตลอดทั้งเกมจนกระทั่งเขาวิ่งไปที่หน้าปากประตูในจังหวะ counter attack นาทีที่ ห้าสิบแปด แต่กลับตัดสินใจผิดพลาดในการยิงประตูและในการตัดสินใจในครั้งนี้ของเขานั้นทำให้เสียโอกาสในการใส่ชื่อบนสกอร์บอร์ดอย่างน่าเสียดายนี่นะฮะก็เป็นคำพูดของทางมุมมองของญี่ปุ่นนะฮะที่เช็คผลคะแนนแข้งไทยในศึกเจลีกนั่นครับซึ่งนะฮะเจ้ามุ้ยก็ได้ไป ห้า คะแนน ส่วนเจ้าอุ้มก็ได้ไป หก คะแนนในการตัดเกรดในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ถ้า บี จี เสริมโหดแบบนี้ใครจะไปสู้ไหว หลังจากที่ทีมต้องเงียบเหงาล้างจากตำแหน่งแชมป์มานานหลายปีนะฮะหมายสั้นนี้สาวกกระต่ายแก้วก็กลับมาคึกคักกันอย่างมากที่สุดเลยจากทีมยักษ์ใหญ่ที่มีเงินถุงเงินถังแต่ในหลายปีหลังเนี่ย บี จี ปทุมนะฮะไม่ได้มีลุ้นแชมป์ไทยลีกกับเขาเลยมีหนำซ้ำยังต้องตกชั้นไปเล่นไทยลีกสองมาแล้วอีกด้วยแต่การเอาจริงในฤดูกาลนี้ของทางบอสใหญ่ปวิน ภิรมย์ภักดี บี จี ทุ่มเงินหลายล้านบาทนะฮะทำการเสริมทัพได้อย่างน่าจับตามองโดยการมาของอังเดสตูเยสกับทางสาวรัชอยู่เย็นก็ว่าสุดแล้วนะฮะแต่นี่ยังมีข่าวบอกว่าจีโก้หลุยส์ซันโตรวมถึงธีรศิลป์แดงดาอีกต่างหากซึ่งหาก บี จี ได้กองหน้าสองคนนี้มาจริงในช่วงมกราคมนี้ขอบอกเลยว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแบบไร้เทียมทานอย่างแน่นอน ด้านหลังมีวิกเตอร์คาโดโซ อันเดสโตเยสรวมถึงอิฟานฟันดี้ส่วนแดนกลางก็มีสารัชอยู่เย็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์และก็สุมัญญาปุริสายด้านหน้าก็จะมีมิตซูรุมารุโอกะดิเอโก้หลุยส์ซันโตและก็ธีรศิลป์แดงดานี่มันทีมมหาเทพชัดๆเลยนะซึ่งในดีลของดิเอโก้หลุยส์ซันโตนั้นก็ค่อนข้างแน่มาว่ากองหน้าบราซิลคนนี้จะหมดสัญญากับทางยะโฮดารุนทักซิมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้และน่าจะไม่ต่อสัญญากับทีมโดยมีเป้าหมายที่จะกลับมาไทยลีกกันอีกครั้งและทีม บี จี ปทุมนะฮะก็คือตัวเต็งจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมนั่นเองส่วนในดีลของธีรศิลป์แดงดาตอนนี้เป็นข่าวร้อนแรงซะเหลือเกินนะฮะซึ่งมีแนวโน้มสูงมากเลยว่าเจ้ามุ้ยเนี่ยจะย้ายจากชิมิสึเอสเพากลับไทยในเลกที่สองต้นปีหน้าและ บี จี ก็เป็นเบอร์หนึ่งที่อยากจะคว้าเจ้ามุ้ยคนนี้มาร่วมทีมหาก บี จี ได้ตัวทีเอโก้จะยืนหน้าเป้านะฮะมีเจ้ามุ้ยยืนหน้าต่ำคงจะเป็นเหมือนฝันร้ายของหลายๆทีมเลยก็ว่าได้นะครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สุพรปลื้มประเด็นเม็ดแรกในไทยลีกหวังโชว์ผลงานแจ่มในแคมป์ทีมชาติ หลังประเดิมตะบันประตูเม็ดแรกในไทยลีกฤดูกาลใหม่นี้นะฮะของสุพรปีนากาตาโพ แบ็คขวาของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นและก็เป็นประตูชัยช่วยทีมเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง คว้า สาม แต้มได้สำเร็จล่าสุดทางตาต้าสุพรปีนากาตาโพคนนี้ได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกหลังจากยิงลูกแรกมาว่าใช่ครับมันเป็นประตูแรกของผมก็ดีใจมากครับที่ได้มีส่วนร่วมและก็ทำให้ทีมชนะนอกจากนี้พวกเราก็เล่นได้อย่างดีและก็ช่วยรับและก็รุกได้ดีด้วยครับอย่างไรก็ตามผมยังต้องพัฒนากันอีกหลายๆด้านส่วนอาการบาดเจ็บไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายครับพอรู้สึกเจ็บก็ขอเปลี่ยนตัวออกเลยทันที ผู้สื่อข่าวถามต่อไปว่ารู้สึกอย่างไรบ้างจากที่อากิระนิชิโนะเรียกตัวติดทีมชาติไทยในการเข้าแคมป์เก็บตัวในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้โดยแบ็คขวารายนี้ได้กล่าวสั้นๆมาว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยครับที่ได้ทำเต็มที่และก็มีโอกาสได้ติดเข้าไปเป็นมีชื่อติดทีมชาติไทยนะฮะผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับ โดยสำหรับสุพรปีนากาตาโพคนนี้มีชื่อเข้าแคมป์ฝึกซ้อมทีมชาติไทยกับเพื่อนร่วมสังกัดกิเลนผยองอีกประมาณสิบคนประกอบไปด้วยสลึงคานพรหมสุภะมาโก้บาลินีชาติชายแสงดาวสรวิทย์พานทองฉัตรมงคลทองคีรีพัชรพลอินชนีวิรเทพป้อมพันธ์พิชาอุทราประเมศอาจวิไลและก็กรวิทย์ทัศานะฮะโดยทั้งสิบเอ็ดคนนั้นจะเดินทางไปฝึกซ้อมและก็ร่วมเก็บตัวในช่วงระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้เพื่อซ้อมแท็กติกรวมถึงทำความเข้าใจกับแผนการเล่นเพื่อเตรียมทำศึกรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในปี สองพันยี่สิบสอง กันต่อไปนะครับอ่านะผมนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงสุพรปลื้มประเด็นเม็ดแรกในศึกไทยลีกหวังโชว์ผลงานแจ่มในแคมป์ทีมชาติในสไตล์ของเขานั่นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ รอบ สี่ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัน บีจีปทุมผงาดจ่าฝูงไทยลีก โดยกันนี้นะผมจากผลงานอันยอดเยี่ยมของเดอะแรปปิด บีจีปทุมยูไนเต็ดนั้นที่ลบอาถรรพ์บุกชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป สองต่อศูนย์ พร้อมขยับขึ้นนำจ่าฝูงหลังจบเกมนัดที่ เจ็ด นะฮะในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นี้กลายเป็นข่าวดีที่สาวก บีจีปทุมนั้นจะได้เห็นทีมรักของตนเดินหน้าล่าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกอย่างจริงจังแบบเต็มขั้นในหนแรกกันเลยทีเดียว โดยโค้ชองค์ดุสิตเฉลิมแสนนะผมกุนซือของทาง บีจีปทุมยูไนเต็ดนั้นพาทีมขึ้นรั้งจ่าฝูงในครั้งนี้กลายเป็นครั้งแรกของทีมในรอบ สี่ ปีกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันที่ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของตารางคะแนนโดยครั้งสุดท้ายที่เดอะแรบบิทนั้นอยู่อันดับที่หนึ่งในไทยลีกต้องย้อนไปในซีซั่น สองพันสิบหก กันเลยทีเดียวผลล่าสุดที่ทาง บีจีปทุมรั้งจ่าฝูงไทยลีกก็คือจบเกมนัดที่ หก ของศึกไทยลีก สองพันสิบหก ที่ทาง บีจีปทุมนั้นใช้ชื่อเดิมอย่างบางกอกกล๊าส เอฟซีเปิดบ้านเอาชนะ บีซีเทโรศาสนะไป ห้าต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันสิบหก นะฮะ ภายใต้การกุมทัพของโค้ชจุน อนุรักษ์ศรีเกิด แต่หลังจากนัดที่ เจ็ด ไปจนจบซีซั่นก็สลับขึ้นลงที่ สาม ที่ สี่ ตลอด ก่อนจะจบซีซั่นด้วยผลงานอันดับที่ สาม ของตารางคะแนน มาจนถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่ทาง บีจีปทุมนั้น บุกชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป สองต่อศูนย์ เป็นจ่าฝูงหนแรกของทัพเดอะแรบบิทในรอบ สี่ ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันกันเลยทีเดียวโดยเกมที่บางกอกกล๊าส เอฟซี ชนะ บี อี ซี เทโรศาสนาไป ห้าต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สาม เมษายนนั้น ทำให้ทีมที่เคยขึ้นนำจ่าฝูงไทยลีก คู่แข่งอย่างทาง บี อี ซี เทโรศาสนาในชุดนั้น มีเจนรบสามเภาดี กองหน้าดาวรุ่งเป็นตัวชูโรงนะฮะ ซึ่งในปัจจุบันนี้เจนรบกลายมาเป็นแนวรุกตัวจริงของทาง บีจีปทุมยูไนเต็ดแล้ว พาทีมขึ้นนำเป็นจ่าฝูงไทยลีกอีกครั้งด้วยความสามารถของเขานั่นเองครับ นะฮะ เป็นการพูดถึงรอบ สี่ ปีกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันของทาง บีจีปทุมนะฮะ แบบนี้ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงขอให้อยู่ตลอดไปก็แล้วกันครับ ให้แฟนทาง บีจี นั้นได้ชื่นอกชื่นใจกันหน่อยนะฮะ และปิดกระต่ายแก้วทีมทีมนี้ และนี่นะผมก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by นิชิโนะสไตล์นะฮะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ